ซึ่งจำนวนนักเรียนไทยของที่นี่นะคะ มีแค่ประมาณ 6%เองนะคะสำหรับโรงเรียนนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ น้องๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนคอร์สได้นะคะ location นะคะคือจะมีร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ห้องเรียนก็พี่บีว่าก็ดูน่าเรียนแล้วก็เนี่ยค่ะ เขาจะจัดโต๊ะให้เป็นแบบแนวตรงนะคะ คิดว่าห้องนี้นะคะ น่าจะมีการแบบ discuss แบบกลุ่ม สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ พี่บีก็คืออยู่บน subway นะคะกำลังเดินทางไปโรงเรียน ILSC ค่ะ ซึ่ง ILSC นะคะอยู่ที่สถานีเซนต์แพทริกนะคะ ก็คือสถานีนี้เลยค่ะน้องๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงเนาะ เงียบมากค่ะ แต่ว่าเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ subway ที่นี่ค่อนข้างสะอาดเลยค่ะ อันนี้หน้าตาบัตรนะคะ อันนี้ก็คือพี่บีซื้อมานะคะ 3.35 นะคะ ต่อเที่ยวนะคะ ก็คือพี่บีซื้อแบบขาเดียวมาเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวพี่พาไปชมต่อนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ พี่บีอยู่ที่ ILSC Toronto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่า location ที่นี่นะคะ ดีสุดๆเลยค่ะ จากเมื่อกี้นะคะพี่บีเดินทางมาโดย subway นะคะ ก็คืออยู่ติดกับ subway เลยนะคะ ที่ชื่อว่าเซนต์แพทริกนะคะ หรือน้องๆคนไหนนะคะ อยู่ตรง downtown นะคะ สามารถเดินมาตรงนี้ได้นะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ location นะคะคือจะมีร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะน้องๆคนไหนที่แบบกังวลว่าเลิกเรียนแล้วจะไปทานอาหารที่ไหนดีก็คือตรงเนี้ยก็คือสะดวกสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ พี่บีพาไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ชั้น 3 นะคะน้องๆเดี๋ยวเราไปเดินดูโรงเรียนกันนะคะ ว่าชั้นนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ น้องๆที่เดินทางมาถึงที่โรงเรียนนะก็คือจะขึ้นมาถึงชั้นนี้เป็นชั้นแรกนะคะ สำหรับชั้นนี้นะคะก็จะมีห้องเรียนประมาณ 10 ห้องนะคะ บอร์ดตรงนี้นะคะจะเป็น Greystone College นะคะ ซึ่งจะมีคลับต่างๆนะคะ สามารถมาลงทะเบียนได้ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Art and Craft Club แล้วก็จะมี Photography นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน My ILSC นะคะ น้องๆสามารถดาวน์โหลดมา ใช้เมื่อเริ่มเรียนได้เลยค่ะ อยากจะ request holiday หรือว่าต้องการดูว่าคลาสต่อไปของเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือสามารถเข้าไปดูในแอปตรงนี้ได้เขาก็จะบอกหมดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่บีก็อยู่ที่ชั้น 4 ของ ILSC Toronto นะคะ ห้องเรียนของชั้นนี้นะคะ มีประมาณ 10 ห้องนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดที่มีข้อมูลเนาะ ก็คือน้องๆสามารถมาดูแบบมีกิจกรรมอะไรให้เข้าร่วม policy หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่บีพาไปดูห้องเรียนกันนะคะ ว่าบรรยากาศชั้นนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ น้องๆก็คือกำลังแบบเรียนกันอยู่นะคะ เอ๊ะอันนี้บอร์ดอะไรนะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง อ๋อ มันจะเป็นเหมือนกิจกรรมให้น้องเข้าร่วมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบทัวร์นะคะ 3 วัน ราคาก็จะประมาณนี้เนาะ ก็น้องสามารถแบบไปเที่ยวมอนทรีออล ออตตาวาได้นะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ เป็นนิวยอร์กซิตี้นะคะ น้องๆก็สามารถร่วมได้เขาก็จัดทัวร์เหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเดือนเมษายนนะคะ แล้วที่ขาดไปไม่ได้ของ ILSC นะคะ คือ English Only Policy นะคะ ซึ่งน้องๆ เนี่ยที่มาเรียนที่นี่นะคะ ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่น้องๆ ต้องการพัฒนาเนาะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องเรียนนะคะพอดีห้องนี้ว่างอยู่เนาะ เดี๋ยวแอบให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ ห้องเรียนก็พี่บีว่าก็ดูน่าเรียนแล้วก็เนี่ยค่ะ เขาจะจัดโต๊ะให้เป็นแบบแนวตรงนะคะ คิดว่าห้องนี้นะคะ น่าจะมีการแบบ discuss แบบกลุ่มอาจจะเป็นเลเวลที่เยอะนิดนึงเนาะซึ่งคุณครูเนี่ยเขาก็จะดูแลอย่างทั่วถึงนะคะ ดูจากการเรียนแล้วก็ จัดวางโต๊ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนิดนึงนะคะ คือรู้สึกว่ากว้างขวางแล้วก็แบบเก้าอี้หรือโต๊ะเนี่ยก็คือเหมาะกับการเรียนมากๆเลยนะคะ ห้องเรียนนะคะ ห้องหนึ่งเนี่ยก็จะมีนักเรียนประมาณ 15-18 คนนะคะ ซึ่งนักเรียนที่ชาติเดียวกันเนี่ยก็จะมีไม่มากกว่า 3 คนนะ ซึ่งทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยจะได้ภาษาอังกฤษอย่างแบบแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักทานอาหารของชั้น 4 นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งตู้กดน้ำมี area ให้น้องนั่งทานอาหารนะคะ แล้วก็จะมีไมโครเวฟจำนวนก็คือเยอะอยู่นะคะ ก็คือเพียงพอสำหรับน้องๆที่นำอาหารมาอุ่น ส่วนนอกห้องเรียนนะคะน้องจะเห็นเลยว่าจะมีแบบที่ให้น้องนั่งคุยกับเพื่อนนั่งแบบทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูชั้น 5 กันต่อนะคะ ถึงชั้น 5 แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ บอกเลยนะคะน้องๆว่าตั้งแต่แบบพี่บีเดินขึ้นมานะก็คือจะเห็นแบบ nationality mix ของโรงเรียนนี้ก็คือมีคนหลายชาติมากเลยนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากได้เพื่อนต่างชาตินะคะ พี่บีว่าโรงเรียน ILSC เนี่ยคือทางเลือกและได้ภาษาอังกฤษอย่างแน่นอนเลยค่ะ บรรยากาศชั้น 5 นะคะ ก็จะคล้ายๆชั้น 4 ค่ะ ก็คือจะมีห้องเรียน มีโซนไมโครเวฟนะคะ ให้น้องๆอุ่นอาหารนะคะ แต่ที่นั่งทานอาหารอาจจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ จากชั้นเมื่อกี้ค่ะ ห้องเรียนชั้นนี้นะคะ ก็จะมีประมาณ 10 ห้องค่ะ แต่ว่าทั้ง ILSC เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ย 29 ห้องเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนบอร์ดกิจกรรมต่างๆของโตรอนโตนะคะ น้องๆก็สามารถมาเลือกหยิบดูนะคะว่าโอเค อันไหนที่เราสนใจนะ ก็คือได้ความรู้ไปอีกแบบนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของ computer area นะคะ แล้วก็สีสันเนี่ย colorful มากๆนะคะ จะมีการตกแต่งที่แบบ ILSC โตรอนโตตะโกนออกมาเลยค่ะน้องๆ ขอ recap โรงเรียน ILSC Toronto นิดนึงนะคะว่าจำนวนนักเรียนเนี่ยก็คือจะมี 1,000 คนค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นเรียนภาษา 500 คนนะคะ แล้วก็จะเป็นเรียน Greystone นะคะ Co-op เนี่ยอีก 500 คนค่ะ ซึ่งจำนวนนักเรียนไทยของที่นี่นะคะ มีแค่ประมาณ 6%เองนะคะ ซึ่งน้องๆคนไหนเนี่ยกังวลว่าเออหนูมาแล้วจะได้ภาษาไหมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์น้องๆมากๆเลยค่ะสำหรับโรงเรียนนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ น้องๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนคอร์สได้นะคะ สมมติว่าน้องๆเนี่ยมาเริ่มที่ General English นะคะ สามารถเปลี่ยนคอร์สได้เป็นแบบ IELTS Business English หรืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เพราะที่นี่นะคะมีวิชาเลือกที่เยอะมากๆเลยค่ะ แต่เลเวลของน้องๆเนี่ยก็คือจะต้องแบบถึงด้วยนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเนี่ยก็จะมีการสอบขึ้นเลเวลนะคะทุกๆ 2 สัปดาห์นะคะสำหรับ ILSC นะคะก็จะมีทั้งที่แคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียนะคะสำหรับแคนาดานะคะก็จะมีทั้งหมด 3 campus นะคะ ก็คือจะมีทั้งแวนคูเวอร์โตรอนโตแล้วก็มอนทรีออลนะคะ น้องๆ คนไหนสนใจเนี่ยก็คือเลือกตามความชอบได้เลยนะคะสำหรับน้องคนไหนนะคะที่สนใจ ILSC Toronto นะคะ สามารถติดต่อพี่ๆ IEC ได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ